สวัสดีค่ะ หนูนาจากเพจที่ดินสวย789 นะคะ ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ ช่วงโควิดแบบนี้นะคะ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ ต้องการหาที่ดินนะคะ แนวบ้านสวนเกษตรค่ะ วันนี้หนูนาพามาชมที่ดินนะคะ อีกแปลงหนึ่งนะคะที่สวยนะคะ หนูนาอยากจะแนะนำไอเดียนิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นที่ดินขนาดเนื้อที่ประมาณ 200 ตารางวานะคะ เราสามารถจัดสรรปันส่วนในการทำ เกษตรได้อย่างไรบ้างนะคะ ลูกค้าลองจินตนาการนะคะ จากที่ดิน 200 ตารางวาเราแบ่งเป็น 4 ส่วนดูนะคะ ส่วนที่ 1 เราเอามาสร้างบ้านนะคะ ส่วนที่ 2 เรามาขุดบ่อนะคะ เอาไว้เลี้ยงปลาหรือเอาน้ำไว้ใช้ในการเกษตรได้ค่ะ อีก 2 ส่วนนะคะ เราสามารถมาปลูกผักปลูกผลไม้นะคะ ตรงนี้นะคะพามาดูตัวอย่างแปลงกัน นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นบ่อนะคะ ตรงนี้เราขุดไว้แล้วนะ แปลงนี้นะคะ แปลง P7 นะคะ ที่ดินในโครงการบ้านสวนคลอง 14 นะคะ ตั้งอยู่ถนนรังสิตนครนายกนะคะ กม.ที่ 35 ค่ะ ขับเข้ามาภายในโครงการประมาณ 2 กิโลเมตรนะคะ มีเสาไฟฟ้านะคะ ถนนนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตรงนี้นะ เข้ามาจากถนนเส้นหลักภายในโครงการเพียงแค่ 100 เมตรนะคะ เข้ามา เจอแปลงที่ดินแปลงนี้เลยค่ะ เหมาะมากๆค่ะสำหรับลูกค้านะคะ ที่กำลังหาที่ดินแนวบ้านสวนเกษตรอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะทำสัญญานะคะ เพียงแค่ 50,000 บาทนะคะ สามารถเข้าใช้ประโยชน์ในพื้นที่ได้ทันทีค่ะ ท่านใดที่หาที่ดินแนวบ้านสวนเกษตรนะคะ สามารถทักติดต่อเบอร์โทรหนูนาเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทร 098 นะคะ 2424624 ค่ะ ฝากกดติดตามเพจนะคะ และติดตาม Subscribe นะคะ ช่อง YouTube ที่ดินสวย 789 ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ